สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตร Channel และสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นสกู๊ปทำเนื่องในโอกาสรำลึกถึงจีนไดค์ผู้มีส่วนร่วมในการสร้างทอมแอนด์เจอรี่ในปี 1964 ซึ่งตอนนี้ได้เสียชีวิตแล้วด้วยวัย 95 ปี ข่าวก็รายงานว่าช่วงค่ำวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เขาเสียชีวิตในอพาร์ตเมนต์ของตัวเองที่กรุงปรากสาธารณรัฐเช็ก แต่ก็ไม่ได้มีระบุนะครับว่าเสียชีวิตด้วยเหตุใด ผลงานชิ้นสำคัญของปู่จีนคือ ในปี 1964 เขาได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในผู้สร้างการ์ตูนแอนิเมชันทอมแอนด์เจอรี่และป๊อปอายเป็นผลงานของ MGM Studio ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกครับ ยีนไดได้รับรางวัล Winsor McCay Award เป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่มอบให้แก่บุคคลในวงการแอนิเมชันนับว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จในอาชีพของเขาเลยทีเดียวครับ ก่อนที่จีนไดจะมามีส่วนร่วมในทอมแอนด์เจอรี่ก่อนหน้านั้นทอมแอนด์เจอรี่ก็เคยมีตอนเกือบจบเช่นกันครับ เนื้อหาทอมแอนด์เจอรี่ค่อนข้าง basic มาก ก็เป็นทอมเจ้าแมวสีฟ้าคอยไล่จับเจอรี่ เจอรี่เนี่ยก็คือหนูตัวแสบในบ้านนะเจ้าทอมมักจะวิ่งไล่และทุบตีเจอรี่ด้วยความรุนแรงเสมอ แต่ในเรื่องก็แทบว่าไม่มีการตายในเรื่องเลยนะครับ มากสุดก็แค่ตัวแบนตามสไตล์การ์ตูนอเมริกันแหละครับ <laughs> ก็ไม่มีเลือดซักหยด แต่ถ้าโดนจริงๆก็ต้องเลือดตกยางออกกันนะครับผม ทอมแอนด์เจอรี่เป็นการ์ตูนที่จบในตอนเดียว มีหลายต่อหลายครั้งที่ทอมพ่ายแพ้เจอรี่ เพราะว่าโดนตอบโต้กลับอย่างรุนแรง แต่บางครั้งก็เป็นทอมได้เปรียบเจอรี่บ้าง มีหลายตอนเหมือนกันที่ทอมสามารถจับเจอรี่ได้ แต่แล้วทอมก็รู้สึกสงสารขึ้นมา จากนั้นก็กลับมาคืนดีกันในตอนท้าย แต่ตอนต่อมามันก็มาวิ่งไล่กันใหม่นะครับ ในขณะเดียวกันก็เป็นเพื่อนรักกันไปด้วย ในบางครั้งก็จะมีตัวละครอื่นมาร่วมแจมด้วย เช่น หลานและครอบครัวของเจอรี่มาเยี่ยมบ้านเป็นบางครั้ง หรือไม่ก็มีสุนัขสองพ่อลูกมาแจมอยู่เสมอ ทอมก็มักจะหาเรื่องแกล้งลูกบูลด็อก แล้วก็ถูกหมาบูลด็อกตัวพ่อเนี่ยจัดหนักเป็นประจำ ตัวทอมเองเนี่ยแม้ว่าจะได้กินเจอรี่หลายครั้ง แต่เจอรี่ก็สามารถเอาตัวรอดได้นะอยู่ในท้องยังเตะกระเพาะได้เลยครับ แล้วเจอรี่ก็สามารถเอาตัวรอดได้ทุกครั้ง เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีการตายในเรื่องนี้ แต่ทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่าจริงๆแล้วทอมแอนด์เจอรี่ก็เคยมีตอนจบที่ทอมแอนด์เจอรี่เนี่ยเกือบจะตายมาแล้ว โดยได้ฉายมาในตอนที่ 103 ครับ ตอนนี้ฉายในปี 1956 ผมเคยมีวิดีโอของตอนนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นราไปหมดแล้ว แปลชื่อไทยคือเรื่องเศร้าของเจ้าเหมียว เนื้อหาเปิดมาคือทอมเนี่ยนั่งหน้าเครียดอยู่นะก็อยู่บนรางรถไฟนี่แหละ ตัวภาพก็จะฉายไปข้างบน เจอรี่เนี่ยจะเป็นคนเล่าเรื่องทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทอมถึงอยากฆ่าตัวตาย เนื้อเรื่องก็เลยเล่าย้อนไปว่าขณะที่ทั้งสองคนเนี่ยกำลังกินดื่มด้วยกันปกติ แต่แล้วทอมก็ไปหลงไหลกับแมวสาวตัวสีขาวตัวหนึ่งวงเล็บสวยตรงไหน <laughs> ซึ่งแมวสาวตัวนี้ก็ดูยิงเลือดเชิดนะฮะ แต่ความรักก็ทำให้ทอมตาบอด ทอมก็เลยทำทุกวิถีทางที่เอาชนะแมวสาวคนนี้ให้ได้ ทอมเนี่ยก็ไม่ต่างจากของเล่นของเจ้าหล่อนเลย หล่อนก็แบบบิดหน้าทอมให้เป็นลาโง่ แล้วก็ไกวชิงช้า แต่ไม่นานนักเรื่องมันก็เกิดขึ้นครับ มิสเตอร์บุชแมวอีกคนหนึ่งที่มีฐานะร่ำรวย ในขณะที่เขากำลังดูหนังสือพิมพ์แล้ว เมื่อเห็นแมวสาวไกวชิงช้าขึ้นมา ก็รับตัวเธอขึ้นมาจูบทันที และนับว่าเป็นศัตรูหัวใจของทอม ทอมจึงทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะใจของแมวสาวตัวนี้ให้ได้ แรกสุดก็ยื่นดอกไม้ให้เธอนะเจอรี่จะห้ามเพียงใดก็ไม่สามารถห้ามได้ และเมื่อไปที่บ้านก็พบว่ามิสเตอร์บุชได้เดลิเวอรี่ดอกไม้มาให้เธอตั้งแต่แรกแล้ว เธอก็มองทอมด้วยสายตาที่เย็นชาชักแค่นี้เหรอ ทอมก็เลยยื่นน้ำหอมขวดเล็กให้ แต่แล้วก็มีเสียงหวูดรถเข้ามา พบว่าเป็นรถขนน้ำหอมของมิสเตอร์บุชทอมเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ครับ เขาก็เลยกลับบ้านไปทุบกระปุกออมสินจนหมดตัว เพื่อซื้อแหวนเพชรขนาดเล็กนิดเดียวนะฮะ ก็ถึงก็ต้องเอาแว่นขยายส่องกันเลย แมวสาวก็เลยเอาแหวนเพชรของมิสเตอร์บุชมาให้ดูว่าดูซิของเขาให้มาใหญ่แค่ไหน ถึงกับต้องใช้ที่กำบังกรองแสงกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเปิดออกมาก็โคตรแสบตา ทอมก็ยังคงไม่ยอมแพ้ ต้องเซ็นสัญญาเนี่ยขายทุกอย่างขายอวัยวะนะ ขายมือขายแขนบ้างนะสัญญาการเป็นทาสเพื่อซื้อรถซังกะบวยมาคันหนึ่งเขาก็มาบีบแตรปอดๆข้างหน้ารถลีมูซีนของมิสเตอร์บุชขับมาทับแล้วก็รับแมวสาวคนนี้ไป เป็นว่าทอมเนี่ยหมดแล้วนะ หมดทั้งกายและใจเลยทีเดียว ทอมเนี่ยเขาก็ดื่มจนเมาครับ ในการ์ตูนเนี่ยเขาก็เซ็นเซอร์เหล้าให้เป็นดื่มนมแทน <laughs> ผมก็ว่าอยู่นะดื่มนมมันจะเมาได้ไง เมื่อทอมเนี่ยเมาเต็มที่แล้วก็คิดจะลอยตกน้ำฆ่าตัวตาย เราจะเห็นว่าเจอรี่ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนแท้กับทอมจริงๆนะ แล้วเจอรี่ก็กดน้ำลงจากปอดของทอมให้หมด แต่แล้วยังเจ็บช้ำไม่พอนะฮะ ผลปรากฏว่าแมวสาวตัวนี้ก็แต่งงานกับมิสเตอร์บุชไปแล้ว ทอมที่หมดอาลัยตายอยากเพราะว่าขายทุกอย่างไปหมดเกลี้ยงแม้แต่ตัวเองฮะ เขาก็เลยคิดจะฆ่าตัวตายที่รางรถไฟ เจอรี่ที่ดูเหตุการณ์อยู่ก็ส่ายหน้าบอกว่าไม่รู้จะช่วยยังไง จากนั้นก็โชว์คนรักของตัวเอง ก็เป็นรูปของหนูสาวอีกคนก็มาจุ๊บๆๆๆนะฮะ แต่แล้วก็ประสบชะตากรรมเดียวกับทอม เพราะหนูสาวที่เขาหลงรักก็ไปแต่งงานกับหนูอีกคนไปแล้ว เป็นว่าทั้งสองคนเนี่ยอกหักทั้งคู่ เขาทั้งสองก็เลยให้รถไฟทับตายครับ และตอนจบเนี่ยก็มีเสียงหวูดรถไฟมาฉากก็เฟดออกไป ซึ่งไม่รู้ชะตากรรมว่าจะตายจริงหรือเปล่า เพราะตามปกติเนี่ยทอมแอนด์เจอรี่โดนมีดสับยังไม่ตายเลยนะฮะ โดนรถไฟทับอาจจะแบนตั้งแต่แล้วกลับมาเหมือนเดิมก็ได้ แต่ใช่ว่าความตายจะไม่เคยมีในเรื่องทอมแอนด์เจอรี่นะครับ ตอนที่มีชื่อว่า Mouse Trouble ทอมเนี่ยได้ถูกสั่งจากเจ้านายให้กำจัดหนูไม่ให้มารบกวนอาหารเย็น ซึ่งทอมเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้สำเร็จ ในตอนนี้ก็จะมีเจอรี่กับหลานด้วย และสุดท้ายทอมก็ถูกประหารชีวิตด้วยกิโยตินครับ <laughs> ก็ถูกตัดหัวเลย ภาพก็จะมีให้เห็นแค่ใบมีดของกิโยตินเนี่ยหล่นลงมาก็ตัดหัวทอมครับ ฉากนี้โคตร dark เลยนะตอนเด็ก คือตอนเด็กๆเนี่ยผมดูก็ไม่ได้คิดอะไรฮะ เพราะว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่นึกเลยว่าการ์ตูนเด็กมันจะมีความรุนแรงสูงขนาดนี้นะครับ และในตอนที่ทอมอกหักนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นตอนจบแล้ว เพราะว่าสตูดิโอเนี่ยใกล้จะเจ๊งเต็มที ตอนนี้ก็เหมือนสะท้อนสภาพของสตูดิโอแหละครับ แต่สุดท้ายมันก็ได้กลับมาใหม่ โดยตอนสุดท้ายของจักรวาลไล่จับเนี่ยก็คือตอนที่ 1914 ที่มีชื่อว่า The Tot Watcher ที่ทอมเนี่ยต้องดูแลเด็ก แต่สุดท้ายก็โดนตำรวจจับขึ้นมา ตอนนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายจริงๆ ที่มีผู้สร้างอย่างโจเซฟ ซาเบราและวิลเลียม ฮันนาร่วมกับ MGM Studio มากำกับครับ และภายหลังก็เปลี่ยนมาเป็นลุงจีนไดในปี 1961 แล้วก็มีการเปลี่ยนผู้อำนวยการสร้างและผู้กำกับเสมอมาจนถึงปัจจุบันครับ ทอมแอนด์เจอรี่ก็ไม่จบสักทีนะฮะ แต่เป็นอันว่าทอมแอนด์เจอรี่ก็มีการตายเกิดขึ้นจริงๆ และเรื่องก็ดูจะตลกร้ายซะด้วย เหมือนว่าจะไม่รุนแรงนะครับ แต่เมื่อทุกคนโตขึ้นมาก็รู้สึกว่าโคตรรุนแรงเลยนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่านี่คือการ์ตูนเด็กนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิป special ของวันนี้เพื่อรำลึกถึงทอมแอนด์เจอรี่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ และถ้าอยากให้ทำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องใด ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับสามารถกด sub กดกระดิ่งที่คลิปเพื่อทราบข้อความล่าสุด และกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อเห็นข้อความอัปเดตทาง Facebook ก่อนใครนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ